เปิดภาพมากะ อยู่กับ ลุงหนวดคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง ช่วงแรงๆมื้อนี้ก็ได้ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือ ต่างประเทศก็ทางลุงหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติม ฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับลุงหนวดเนาะเพื่อจะได้ มีรายได้ พอได้เป็นค่าขนมน้องอาร์ตี้เนาะ คนอื่นก็ฝากขอบบุญขอบคุณที่ FC เขา มาเป็นแรงเชียร์แรงใจและเบิ่งโดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ มื้อนี้ก็ ทางลุงหนวด ก็เขามา พาไปเฮือน ทางเฮือนน้องแพนเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ ยามแลงๆเนาะ มาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย พามากันอยู่ทางเฮือนของน้องแพนเพิ่นเนาะมื้อนี้ โอ้พาที่ตัว ไม้เพิ่น ไม่เส้นไม้หยังเนาะนี่ อาจจะเป็นเส้นนี่ เนาะพี่น้องสิเป็นเส้น ยาวนี่สิประมาณ 6 เมตรพี่น้องเอ้ยไม้นี่ ความยาวนี่ประมาณ6 เมตรเนาะเบิ่งจาก คร่าวๆพี่น้อง ขึ้นโครงหางใส่เส้น ใส่ อย่างเรียบร้อยเนาะ พี่น้องแป้นโอ้เรียบร้อยโอ้ โครงหาง ขึ้นโครงหางเป็นอันที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตาจะคือสิเดือดแต่มุงนี่ เนาะ เบิ่งนี่ โอ้ทางสร้างมันสิเตรียมการเมื่อบ้านเมื่อช่องบ่ หรือว่าใดๆ เนาะ พี่น้อง เห็นจุ่มเจี้ยกันอยู่ เอ้า มาพี่ก็สร้างเพิ่นมาพี่เนาะนี่ อ๋อใช่มาแต่เฮือนของใช่เพิ่นมาพี่นะพี่เนาะ อ๋อ สบายดีสร้าง ฮะ อ๋อเอามันสิเมื่อบ้านบ่น่ะ
โดย
อ๋อ มื้อนี้มื้อนอนบ้านดิ
โดย
เมื่อคืนนี่นอนแล้วแม่นบ่
โดย
โอ้มาสู่กันเมื่อ เป็นทีมงานเดียวกันเนาะพี่น้อง
โดย
ที่ พาเพิ่นเทือนไปเทือนน้องไส้แล้วก็เพื่อนน้องแพนเพิ่นเนาะ
โดย
ทีมงานเพิ่นมาคือสิเมื่อ
เมื่อพร้อมกันเลย
พร้อมกัน เบิดเลยแม่นบ่
โดย
เพื่อนน้องแพนกับน้อยน้องแพน เหลือแต่ สิเข้าพาได้บัดนี้เนาะ พี่น้องเหลือแต่เข้าพาได้บัดนี้อันแป้นนี่เพิ่นจะกบแป้นพาแล้วเอาใส่เลยบัดนี้
บ่ยังคือยังใส่คือ ยังบ่ฮอดทุกคนนี้ มีแต่แถวนี้แล้วนะ
อ๋อแล้วแต่ตัวนี้เชื่อ
โดย
วงกบมีจักวงเลยเนาะ หลายวงเต็มเลยเนาะ แน่นนายได้เบิ่งกันเลย เอาแง่มุงนี่ฮะ
ยังคือกัน
ยังบ่
โดย กำลังสิ สั่งกระสังกะสีอยู่
โอ้ภาษาจังสีบ่นะ
โดย
เดี๋ยวเอา ทั้ง โอ้ที่บ่าวยาวเพิ่นคุยกันบ่
โดย
ฮะสายบ่รบกวนเนาะ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ ขางนี้เพิ่นทันได้ใส่พี่น้องเอ้ย ยังขางนี่ ยังหลายอยู่ ครับคือสิบ่เฮิงเนาะอีกจักประมาณอาทิตย์หนึงนะยัง เพื่อความ อาจสิ ย่อซ่าเสียเวลาเนาะก็สิประมาณอาทิตย์หนึงน่ะสิแล้วแล้วเบิ่งนี่พี่น้องคือยังเหลือบ่หลายปานใด เพราะว่า กบไม้กบแป้นกบหยังก็คือสิบ่เฮิงเนาะเบิ่งจากที่ นั่นนี่ เพราะว่า ความกว้าง8 คูณ 6เนาะพี่น้อง8 คูณ 6เกินไปเลย ใส่เส้นไปแล้ว ยังเหลืออยู่สองข้างเนาะเหลือข้างที่ว่า6 เมตรนั่นแหละพี่น้อง เหลือข้างนี้ข้างที่ ผมก็ได้เพื่อจะเอาขึ้นจากขึ้นตรงพื้นนี่ พี่น้องเอ้ย อัปเดตอะไรเบิ่งคร่าวๆกันเนาะ ทางสามมันเตรียมเมื่อบ้านเมื่อซองมานี่ ไปเลย อาจจะเป็นวันจันทร์จะได้มาเริ่มมาเฮ็ดอีกที่ตามเบิ่งนี่ ไป เข้าไปเบิ่งทั้งน้องแพนเพิ่นเนาะกับแม่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด ของลูกอยากยังหย่องๆหน่อยเนาะ
เออท้ายชุดเดมันเกินมาได้นะ
โอ้ ว่าของจะน้องแพนมันนี่บ่ได้ดอก40,000
เอ้าตัวเศร้าหาไปก่อน
ฮะ เท่าหาบ่
10,000เท่าจัก
ให้ล่าเขาเอาจากบน
บ่หยอกเพิ่นเนาะพี่เนาะ เพิ่นก็อาจสิเป็น มือใหม่ขึ้นกับลุงหนวดที่อันกำลังเริ่มถ่ายคลิปนี่แหละ
เลย อันนี้แหละน้องๆเพิ่น
สอดเกี่ยวลบไปลบมาหลายลบหลายตากันเนาะ
เลย
มีลิงมีลายกันนะพี่น้องก็เฮ็ดที่ก็ได้ คำไม้มันหนึ่งข้าวหนึ่งงามเนาะเพิ่น กินข้าวหนึ่งได้จะบ่อันพี่น้องพันขาดแล้ว ขายบ่ได้บาทนี่
ขาดแล้ว
ต่อไม้ก็ได้
ต่อหัดใหม่เนาะ
โดย
ไม่แป้นนี่พออีบ่นี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ติ
โดย
เป็นแป้นผาเนี่ยเนาะ
โดย
ถามว่าพ่อก็สิได้ สั่งซื้อแผ่นได้ไม้ได้ใส่เนาะไม้อันเซล่าได้เนาะ
โดย
อยู่ตอนหนักมาก่อนนะ เช้าเถอะ
มื้อนี้ ไปกรีดยางแล้วบ่
ไป
ไปแต่เช้า
ไปแต่เช้าติ
โดย
ไปกูมื้ออื่นบ่นี่
แม่
ตื่นไปจักโมงนี่
สาม
3 โมง
โดย
อันหนาวๆนี่ก็ตื่น3 โมง
3 โมง
3 โมงนอนกำลังม่วนเนาะตื่นพร้อมไก่ <laughs> ตื่นพร้อมไก่พี่น้องเลย3 โมงนี่
ว่าก็เขาปิดยาง
ปิดบ่
โดย
มันเดือนนี้ยังบ่ปิด
เอ้า
ตอนวันที่ 5เขาปิด
อ๋อ
เก็บแล้วเราปิดเลย
ปิดแล้วปิดแล้วบัดนี้ยามได้เปิดบัดนี้
เดือน
เดือน 4
เดือน 4โอ้ต่อสงกรานต์เนาะ อ๋อบัดนี้ก็เขาปิดสวนนี่ก็ ขาดได้เลยเนาะ
แม่
อยู่ละลาแล้วบัดนี้
อยู่
ทางให้ทางโชนอีก
ทางสวนอีก
โดย
ทางสวนปลูกกัน ปลูกอะไรบ่ปลูกข้าวบ่
โดย
ปลูกข้าว
อัน แต่ละเทื่อได้จักสอบเขาเนี่ย
บ่เห็นได้แต่ปีนี้สาวชอบซื่อๆเลย
ชาวสอบ
กินบ่กุ้มซะ
แม่นอยู่ชาวสอบนี่ ขนาด ทางลุงหนวดเขาชาวสอบเบิดพระท่านฮอดเดือนครับ
เลย
<laughs> แม่นเนาะเอาไปขาย <laughs> ขายสินมให้ลูก <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นข้าวให้มันบ่ มันย่ำเกี่ยวมันบ่ หกนะ
หูดเอา
ฮะ
พูดเอา
หูดเอา
เอาหูดออกไปซะ
โดย
เอา
เข้าให้ เคยหูดเด้ แถวบ้านก็หูด
เพราะว่าคิดว่าเกี่ยวเอาเลย หูดเอาแบบแต่หัวเอาแต่หมากมันนะ
โดย
โดย
แล้วมาตากแห้งตากเป็นหมากอันนี้นั่นบ่
โดย
แสดงว่า แต่ก่อนนั้นลุงหนวดเคยไปเกี่ยวกับแม่ตู้เฒ่าในเฮือนน่ะ
โดย
ไปเกี่ยวเอาน่ะเจาะเกี่ยว ลอดเอาเพิ่นพาเฮ็ด
โดย
ก็ว่าเดี๋ยวมันหลายปีแล้วตั้งแต่ยังทำน้องเพิ่นนี่แหละ
ค่อยจัน ค่อยดอยบ่กัน บ่ได้ยินเสียงค่อยดอย
แต่ทั้งนี้หูดเอาเนาะก็เดี๋ยวว่า
อาตั้งเสียงค่อยดอย
เกี่ยวตากเอาเป็นกำเลย คำตีนี้หยาบได้เข้าอันนี้เพิ่นว่า
ยัง
เขาให้บ่
ช้า แม่น
ตีง่ายเขาให้
ให้ง่ายง่ายนะ
โดยเพราะว่ามันเม็ดใหญ่
พี่เราเคยตีตะกี้นั่นหยาบหยาบเลย
เป็นน้ำเขาเขายากเขา
ทางย่านคนละสายพันธุ์เพราะฉะนั้น
โดย เบิ่งคืนนึ่งข้าวก่อน
เอาขึ้นหนึ่งเข่าเนาะเพิ่นขึ้นไปหนึ่งเข่าพี่น้องเลย เดี๋ยว
ลงเพิ่นนึ่งข้าวสร้างก็เมื่อละลาแล้วสร้างยังมากินข้าวเลย
<laughs>
กินแต่เงินนี่ซื่อ
เพิ่นพาเมื่อแล้ว
ๆโดย
มื้ออื่นบ่ได้มาได้สร้างเนาะ
คือวันอาทิตย์เป็นพัก
มันพลิกเพิ่น
เป็นเข้าศาสนา
หยุดติ
วันอาทิตย์เราอันเขาพระเยซู
อ๋อน้องชัยบ่ได้หยุดเนาะอันนี้มันน้องชัยอันน้องแพนนี่บ่ได้หยุดเนาะวันอาทิตย์กันเนาะ
โดย
มัน
ไปตลอด
เสาร์อาทิตย์ก็แม่นไปตลอด โอ้ อันไปหานี่กับไผจะไปหาเจ้านะนี่
โดยไปกับแม่
ไปกับแม่ติ
โดย
อาตอกเนาะ
ต้อง
อาตองอ้าว
ต้องบองนั่นเด้
ตอง
ต้อง
ตอง
โดย
ลืมตลอดมันแบบง่ายกับคำว่าอาตอกมันแบบง่ายกว่า <laughs> มาเปลี่ยนชื่อหยายเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮือนเพิ่นใกล้สิแล้วเลยพี่น้องนี่จังหน่อยเพิ่นก็ได้ขึ้นเฮือนใหม่นี่ถ้าขึ้นเฮือนหลังนั้นเฮือนตัวนี้หลังนี้เฮ็ดได้หยัง ไปเฮ็ดครัว
อยู่
ยังบ่ฮู้
โดย
ยังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเต้ ไปเฮ็ดครัวเนาะ เพราะว่าสิพาไปน้องแพนกับว่าเพิ่นเอาลูกกับผัวเพิ่นไปอยู่ร่วมเพื่อนเพื่อนปู่เพื่อนย่าเด้อเพิ่นน่ะ แม่นบ่ เพราะว่าตามภาษาอัน ทางนี้เนาะบางทีเพิ่นสิถ้าเอาลูกกับผัวสิไปอยู่เฮือนปู่เฮือนย่า เพิ่นครับ อยู่เฮือน หลังนั้นครับได้อยู่แต่ตอนเพิ่นทันเอาผัวได้นี่ <laughs> หากยามมาแรงได้ยังกินแน่นี่
ต้องพัก
ต้องพัก
เลย
พักยัง
ประกาศ
ผักกาด ผักกาดนั่นบ่ผักกาดซ่อมบ่
เลย
ปลูกได้ใช้ผักกาดนะ
มันจะเสีย
มุ้ยหมกแตงเนาะมื้อนี้เนาะเดือแต่ต้นนั่นจะกิน
ปลูกแล้วแต่บ่เป็น
บ่
เลย
ปลูกใหม่บ่เดี๋ยวนี้
เลย
แล้วสงกรานต์บ่ได้จะกินปันเนาะ คำเลยพี่น้องเว้ยยังมีกะ ทั้งหนวดก็จะได้จบคลิปเลยเนาะบอก เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเว้ยเอาบอกลาพี่ลาน้องแล้วบอกลาพี่มันเด้อว่า น้องแพนเฮ็ดพ่อยเก่งเด้สิเนาะ เน็ต ถ้าขายก็ได้หลายพันเดี๋ยวนี้นี่ ท่านกะลุงหนวดจะได้จบคลิปไปแล้วจะได้
สบายดี
สบายดีแล้วน้องแพนเนาะ ออกมา ข้างนอกกันบัดพี่น้องเว้ย ฮ้อนแดดมานี่พี่น้องเว้ย ก่อนอื่นกะ ลุงหนวดก็จะได้บอกลาพี่ลาน้องนะ FC ที่กำลังติดตามลุงหนวดเนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณที่ กดเป็นแรงที่แรงใจให้กับลุงหนวดและเป็นคนบ๊ายบาย